สวัสดีครับนี่คือสูตรที่กินคอลลาเจนให้เห็นผลที่สุดนะครับการกินคอลลาเจนที่ดีนะครับต้องกินกับวิตามินซีที่มากพอนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยนะฮะเราก็จะแถมฟรีไปเลยนะใครที่ซื้อเซตนี้นะครับกับนี่เลยครับอามาโดเบนซีวิตามินซีเม็ดฟูจากซัมซุงเกาหลีนะครับซึ่งมีโลโก้เนี่ยซัมซุง Marine and Insurance เกาหลีนะฮะการันตีอยู่ด้วยนะครับก็เหมือนเวลาเราไปซื้อโสมกล่องสีแดงกล่องสีทองกล่องสีเงินที่ประเทศเกาหลีก่อนออกจากประเทศเขาเนี่ยนะครับก็จะมีโลโก้นี้การันตีอยู่ซึ่งอามาโดก็ได้โลโก้นี้มานะครับแถมฟรีไปเลย3กล่อง 2,070 บาทนะครับกินได้3เดือนนะครับ3วันกินทีก็พอนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ย แก้วนี้เราชงคอลลาเจนเข้าไปแล้วนะครับก็จะใสเป็นน้ำเปล่าแบบนี้เลยนะฮะนี่ชงไปแล้วนะครับแต่ว่าสูตรที่จะให้ทุกคนกินเนี่ยเพื่อทำให้ผิวเนี่ยนะครับรู้สึกขาวด้วยนะฮะรู้สึกกระจ่างใสด้วยนะครับก็นี่เลยครับฟูวิตามินซีแน่นๆเข้าไปเลยนะฮะสูตรนี้เนี่ยรับรองว่ากินแล้วนะครับเพื่อนต้องทักเลยว่าเฮ้ยไปทำอะไรมานะครับบางคนนี่ถึงขั้นทักว่าไปฉีดผิวหรือเปล่านะครับแต่ว่าอันนี้ต้องบอกว่าเป็นสูตรลับเฉพาะของชาวเน็ตนะครับก็คือกินคอลลาเจนแต่อันนี้เป็นคอลลาเจน type 2ด้วยก็บำรุงถึงกระดูกด้วยนะครับแล้วก็หลายๆอย่างนะฮะแต่ว่าพอกินกับวิตามินซีแบบนี้นะครับรับรองว่าช่วยเรื่องผิวด้วยนะฮะก็จัดเลยแล้วกันนะวันนี้ต้องบอกว่าคอลลาเจนต้องกินแล้วนะครับซื้อ2กระป๋องใหญ่แถม2กระป๋องใหญ่นะครับในราคาเพียง 2,990 บาทนะครับแล้วก็อย่าลืมครับถ้าคลิปนี้ยังไม่ลบแถมฟรีวิตามินซีเม็ดฟูจากเกาหลีไปเลย3กล่องเอาไปกินสูตรพิเศษแบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะซึ่งในกระป๋องนี้นะครับก็จะมีช้อนแถมให้ด้วยนะเผื่อใครยังไม่เคยซื้อนะครับนี่เลยนะฮะก็จริงๆช้อนจะแตกอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่ากระป๋องนี้ผมแกะกินเป็นประจำอยู่แล้วนะครับก็จะเป็นถุงแน่นๆนี้เลยหลายคนบอกเอ้ยยาในกระป๋องหรือเปล่านี่นะครับนี่ขนาดว่ากินไปหน่อยนึงแล้วนะฮะถุงแน่นแบบอ้วนเลยนะครับเต็มเต็มแน่นเลยนะครับก็สามารถเทใส่กระป๋องได้เลยนะฮะแต่ก็ไม่แนะนำนะครับเพราะว่า จริงๆเนี่ยอันนี้เป็นถุงชนิดซิปล็อกนะครับคือกินไม่หมดก็ปิดเอาไว้แล้วก็มีตัวกันชื้นอยู่ข้างในเนี่ยนะครับก็ตักแบบนี้นะครับวันละช้อนวันละช้อนได้เลยนะฮะอ้าวนี่เสร็จแล้วนะครับสูตรลับเฉพาะสำหรับคนอยากผิวใสกระจ่างใสถ่ายรูปไม่ต้องใช้แอปแล้วก็รู้สึกว่าหน้าลอยกว่าเพื่อนขึ้นกล้องนะครับสูตรนี้เลยนะครับเพื่อบำรุงผิวทุกคนแล้วก็บำรุงกระดูกด้วยคอลลาเจน type 2อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะฮะถามว่าทำไมถึงกล้าพูดอันดับหนึ่งของประเทศไทยนี่ครับได้รางวัลมานี่อวดหน่อยนะครับ Number One Brand Thailand นะครับนึกถึงคอลลาเจนนึกถึงยี่ห้ออะไรคนไทยทั้งประเทศต่อมาว่าอามาโดนะครับเลยได้แบรนด์นี้มานะฮะย้ำเลยนะครับนี่คือโปรโมชั่นซื้อ2กระป๋องใหญ่แถม2กระป๋องใหญ่กินได้8เดือนหรือใครเร่งการเห็นผลกินวันละ2ช้อนก็ทานได้ถึง4เดือนหารกับเพื่อนก็ได้นะครับแต่ว่าโปรนี้พิเศษสุดๆคือแถมวิตามินซีเม็ดฟูด้วยนะครับจะได้ไม่ต้องมาซื้อวิตามินฟรีวิตามินซีเนี่ยแยกนะฮะเราแถมให้ฟรีไปเลยนะครับจะส่งฟรีนะ inbox มานะครับสวัสดีครับ